ขณะนี้เวลา 9 นาฬิกา 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา บรรยากาศวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวาน วันเริ่มต้นเดือนที่ 2 ของปีนี้ วันที่ 1 กุมภา ถูกต้องไหม วันอาทิตย์ เช้าอัน <laughs> เงียบสงบ รถสักคันยังไม่ผ่าน ถนนหนทางช่วงเมื่อวานเนาะ เมื่อวานเมื่อก่อนสองมื้อ เขาเจ้ามาขนหิมะ ก็คือทยอย ทยอยขน ขนได้เท่าที่ไหวอะ บ่ให้มันแบบ คือถนนมันแคบ ถนนมันแคบ แล้วการสัญจรหรือว่าคนเดิน มันอันตราย อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ถนนลื่นพร้อม อิหยังประมาณนี้ ทางเทศบาลเขาเจ้าก็มาซอยขนตามสี่แยก ตามบริเวณทุกหม่องอะ ที่แบบหิมะกองสูงๆ บังทัศนียภาพในการสัญจร ในการจราจรไปมาอิหยังประมาณเนี้ย เป็นบริการอีกอย่างหนึ่ง มันอาจจะละลายไปยาก เพราะว่าอากาศมันบ่ไปไสมาไสเลยอะ มันคงที่ มันก็เลยต้องช่วยแบบนี้ ถ้ามีแบบฝนตก หรือว่ามีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นจั่งซี้ จากลบหลายๆ ก็จะเหลือลบนิดหน่อยจั่งซี้ มันอาจจะไปไว แต่นี่คือแบบทุกอย่างแบบโดนสาป โดนสตาฟแบบเป็นก้อนหินแบบ <laughs> แข็งไปหมดเลย อันนี้คือเขากวาดไปเมื่อวานเนาะ ถนนรอยกวาด คือข้างล่างนี่เป็นแบบลานสเก็ตเลยอะ มันจะลื่น รถบางคัน การเบรกหรือว่าการอิหยังมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเนาะ เขาก็เลยมาทำการขนตามสี่แยก ตามมุมต่างๆ ที่มีหิมะที่เป็นภูเขาเหล่ากา เขาขนแบบทำได้เท่าที่ไหวประมาณนี้ มันเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว โดนสาป ถึงหิมะจะหยุดตก แต่ความหนาวไม่ไปไหนมาไหน มันก็เลยต้องแบบ อยู่อย่างเงี้ย <laughs> อยู่อย่างเงี้ย หนาวนาน บรรยากาศถนนหนทางหน้าบ้านนี่แหละ ไม่ได้ไปไหนไปไกล ก็คือรอ รออย่างเดียว รอให้ทุกอย่างดีขึ้น อุณหภูมิดีขึ้น สภาพอากาศดีขึ้น นี่คือบรรยากาศ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา เช้าวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2026